สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาแกะเล่นๆกันอีกแล้วนะครับกลับมาอยู่ในซีรีส์เซนไตแล้วนะครับเรียกว่าเซนไตแล้วกันน่าจะได้เนาะก็คือเป็นตัวนี้เป็น Power Ranger นะครับ ชื่องานว่า Power Ranger นะครับ Dino Megazord นะ ของค่าย Flame Toys นะครับ ถ้ารู้จักกันในชื่อญี่ปุ่นก็คือไดจูจินเนาะของ zyuranger นะครับนี่เป็นเซนไตทีนี้ เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าดีไซน์มันแปลกๆเนาะดูดุดันนะครับแล้วก็ดูเท่ดูรายละเอียด detail เยอะก็ มันเป็นตัวที่เขา redesign ของค่าย Flame Toys จริงๆอะตัวนี้ออกมานานแล้วแหละครับแต่ว่าผมเพิ่งหยิบมารีวิวเพราะว่าเห็นมี re-pre-order รอบใหม่นะครับพร้อมกับตัวที่ออกใหม่ น่าจะปีหน้าก็คือตัว Dragon Caesar นะครับ ก็ตัว Dragon Caesar เนี่ยผมทำคลิป preview ไว้แล้วนะว่า หน้าตาเป็นยังไงก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นะ ราคาค่อนข้างแรงนะเอาจริงๆทั้งตัวนี้แล้วก็ Dragon Caesar นะครับ อันนี้ก็ถ้าใครไม่ทันเนี่ยช่วงนี้เหมือนจะกลับมาเปิดให้ pre อีกรอบแล้วนะ ลองไปตามหาร้านประจำหรือว่าร้านใน Facebook ได้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆก่อนเนาะก็ดูหน้ากล่องก่อนเลยเนาะหน้ากล่องจะเห็นเลยว่าเป็นตัว Dino Megazord ครับหรือว่าไดจูจินนะที่ redesign ใหม่นะเห็นชัดๆเลยก็คือมีปีกนะครับนี่อันนี้ชัดมากไอตัวนกที่เรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะเขาก็ทำมาเป็นปีกเนาะ เป็น redesign ที่เอาจริงๆนะดีไซน์เนี่ยผมเห็นในเน็ตเนี่ยมันก็มีมานานแล้วแหละเพราะเขาคิดว่า ไอ้นกเนี่ยมันควรทำเป็นปีกได้นะซึ่งอันนี้เขาก็ทำมาถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ ที่จะชอบอย่างนึงก็คือมีหางนะหางของตัว ไทแรนโนซอรัสเนี่ยก็ไม่ได้พับเก็บนะครับเป็นหางออกมาเลยก็คือเรียกว่าได้ใช้ทุกส่วนนะ โอเคหน้ากล่องเลยครับ Flame Toys นะครับแล้วก็อันนี้ลายเป็น Go Kara Kuri Combo นะครับ Power Ranger Dino Megazord นะครับของ Hasbro นะHasbro เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็นคนถือลิขสิทธิ์ของ Power Ranger ฝั่งอเมริกามั้ง โอเคด้านข้างก็จะเป็นนี่นะครับเป็นตัว ของ สัตว์ทั้ง5ตัวนะ นี่ไล่ไปตั้งแต่ตัวช้างนะครับเสือเขี้ยวดาบไตรเซราทอปส์ ไทแรนโนซอรัสแล้วก็ตัวปูเทรานะครับปูเทราก็คือเหมือนจะแบบเปลี่ยนเยอะสุดเลยเนาะดูดี นะ อีกข้างหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะ นี่ก็จะเป็นตัว Dino Megazord นะตัวใหญ่ไปเลย แล้วก็มีไดโนแทงค์ ไดโนแทงค์เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบนะผมบอกไว้ผมว่าตอนที่เป็น ดีไซน์เก่าเนี่ยคือปืนมันจะติดกับมือเลยใช่ไหมผมว่านั้นเท่ดีมันเป็นปืนใหญ่อันนี้กลายเป็นว่ามันเป็นถือปืนอ่ะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆมันดูไม่ค่อยไดโนแทงเท่าไหร่ดูไม่ค่อยแบบรถถังเท่าไหร่ นี่ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับบอกมาเลยนะในกล่องนี้มี5ตัว Combine เป็นตัวนี้ Dino Tank นะนี่ Dino Mega Tank Mode นะครับ แล้วก็ The Morphin Time นะครับ แปลงร่างเป็น Dino Megazord นะครับ โอ้ น่าสนใจนะ ผมบอกเลย เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับในกล่อง โอเคครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมี 2 ชั้นนะ อันนี้เป็นชั้นบนนะครับ นี่เป็นชั้นล่างนะ แยกออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือให้ด้วย นี่นะ คู่มือ ข้างบนเนี่ยเป็นตัวไทแรนโนซอรัสนะครับ แล้วก็มีปืนคู่ 2 อันนะ มีตัว จูแมมมอส มันชื่อนี้ไหมผมไม่แน่ใจไดโนเสาร์นะครับ มีแมมมอส แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวเสือเขี้ยวดาบนะครับ ตัวนกบูเทล่าเนาะไทรเซราทอปนะครับ นี่ แล้วก็นกนี่มีนี่ด้วยนะ เป็นดาบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเห็นดีไซน์แค่นี้แล้วรู้สึกว่าดีไซน์มันดีนะ เพราะว่า ตัวนกเนี่ย ในนั้นในซีรีส์เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยใช่ไหมมีแค่เป็นหน้าที่เป็นเกาะหน้าอกแล้วก็จบนี่ อันนี้เขา ทำไปเลยว่าแบบดาบมันมาจากตัวนกนะกลายเป็นว่าดูมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ก็นี่นะครับ พอแกะออกมาก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวขอรีวิวไปทีละตัวแล้วกันเริ่มจากตัวที่ชอบที่สุดนะครับนี่ตัวที่ชอบที่สุดผมคือเสือเขี้ยวดาบนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบที่เขาทำหูมา มันชัดขึ้นและหน้ามันเหมือนเสือมากขึ้นเว้ยทุกคนนี่เป็นไง น่ารักไหมผมชอบนะ แล้วก็จุดขยับเนี่ยดีมากเลยนะ เนี่ย คือมันแบบไม่ใช่เป็นแบบแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรได้แค่เนี่ยมันกางได้เว้ยแล้วแบบพอจัดท่าจัดทางเงี้ยเห็นไหม มันจะแบบมีความเป็นเสือมากขึ้นนะครับ เนี่ยสวยเลย ผมเลยชอบตัวนี้มากที่สุดนะ ในการแบบในร่างสัตว์นะ อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนเยอะมากก็คือนี่นะครับไทรเซราทอปเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าจำได้เนี่ยในซีรีส์นะไทรเซราทอปมันจะ ขามันจะไม่ได้แบบนี้เว้ยมันจะแบบเป็นแค่ลูกล้อยื่นลงมาก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือทำมาได้เยอะนะครับ ออกแบบว่าดีไซน์ใหม่เนี่ยรีออกมาเนี่ยใส่ขาเพิ่มมา ผมจำได้ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยคนฮือฮากันมาก เพราะว่ามันขามันกางได้ อย่างอื่นก็ค่อนข้างเหมือนเดิมนะ แต่ว่าที่ลดทอนไปเนี่ยจะเป็นตัวส่วนเขาเนาะเขาที่ในซีรีส์เนี่ยมันจะยิงโซ่ไปได้ อันนี้ก็ยิงไม่ได้นะ เป็นแบบทรงๆเดิม ต่อมาเป็นตัว นี่แล้วกันครับ ตัวมาสเตอร์ดอนนะจะเห็นว่าตัวนี้เปลี่ยนไปเยอะสุดเนาะเพราะว่าเนี่ยหนึ่งเลยมีปีกใหญ่มากกางได้หุบได้นะครับเนี่ย แล้วสวยมากนะ หน้าอกเนี่ยที่เปลี่ยนไปเนาะอันเก่าเนี่ยก็สวยอยู่แล้วอันใหม่อะทำเหมือนแบบเป็นเขี้ยวอะ มันเท่ขึ้นนะครับ เท่ขึ้นเยอะเลยเห็นไหม ดูดีดูดีมากนะ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะอ้าปากไม่ได้นะครับ แต่ว่าหันอย่างนี้ได้ ที่ชอบเลยก็คือจริง ๆ ตัวเนี้ยมันแค่แปะใช่ไหมแต่ว่าพอทีเนี้ยมัน redesign ใหม่ มันก็แบบว่าเป็นเกาะ ตรงนี้ก็เป็นเกาะเป็นกระโปรงใช่ไหมแล้วก็ตัวลำตัวของนกกลายเป็นดาบ ถ้าหันมาดูข้างหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจตรงที่ ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นดาบอย่างเดียวอะเห็นไหมว่าตรงด้ามมันลงแบบ เหมือนแบบขีดขีดขีดอะอารมณ์เป็นเหมือนแบบกระดูกสันหลังอะมันเลยทำให้ความรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ใช่แค่เอาอะไรมาแปะๆมันก็คือเป็นดีไซน์อีกดีไซน์นึงเลยที่แบบเป็นของนกนะครับแล้วก็จุดขยับเนี่ยก็ตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรมากอยู่แล้วเพราะว่าเด่นๆก็คือปีกใช่ไหมก็เลยถือว่าโอเคไม่แย่นะครับแล้วก็ตั้งอะไรได้ดีแต่แหลมมากนะทุกคนแหลมทุกตัวเนี่ยเขาอะไรเงี้ยแหลมหมดเลยโดยเฉพาะไอ้ดาบมันเนี่ยโอ้โหเจ็บ ถ้าไม่เล่นดีๆเนี่ยมันทิ่มได้เลือดออกได้เนาะ ตัวต่อมาครับเป็นแมมมอสนะแมมมอสเนี่ยผมว่า ดีไซน์เนี่ยเหมือนแบบไม่ค่อยปรับอะไรมากที่สุดแล้วอาจจะมีนิดหน่อยนะครับ ตัว งวงก็ขยับได้ประมาณนี้นะเขี้ยวก็ได้แบบนี้นะ หัวได้แค่นี้ไม่ได้แบบ มีปรับอะไรเยอะนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ปรับน้อยสุดแล้วนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเป็นตัวนี้เลยไทแรนโนซอรัสนะครับนี่อันนี้ก็ redesign มาเยอะเหมือนกันที่ชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นหางนะทุกคนหางเนี่ยตอนแรกมันจะอย่างนี้มานะ มันจะแบบตรงๆแต่ว่าพอเราจะเล่นใช่ไหมเราก็ดึง มันก็จะไหลข้อมันก็จะยกได้นี่ ทำท่าแบบจระเข้ฟาดหางอะไรได้นะเนี่ยเพราะว่ามันจะแบบ เห็นไหม แบบ อย่างนี้โคตรเท่นะครับแล้วก็ที่สวยเลยก็คือข้างหลังเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีที่แบบเป็นกระดูกสันหลังเนี่ยอะไรแบบนี้ผมชอบนะเนี่ยเวลาก้มๆเงยๆอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะโยกตามมันจะแบบขยับตามนะครับ ดีเลย แล้วก็กิมมิคที่เขาไม่ลืมนะถ้าจำได้ว่าในซีรีส์เนี่ยตัวไทแรนโนซอรัสเนี่ยมันจะสามารถ ยิงปืนจากปากได้นี่เขาก็ทำปืนมาให้นะครับอ้าปากได้แล้วก็ยิงปืนจากปากได้นะปืนเนี่ยก็คือหักเก็บได้นะถ้าแบบว่าอยากให้มันอ้าไม่โชว์ปืน ดันปืนลงไปเนี่ยมันก็เก็บละเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูข้างๆโคตรเท่ detail รายละเอียดอะไรเงี้ยลงมาสวยเลย redesign มาสวยนะครับข้อต่อก็ดีนะแขนเนี่ยไม่ได้เป็นแขนเล็กๆโง่ๆนะดูแบบใช้ขวนได้ กิ๊บน่ารักนะครับ นี่ ทำออกมาได้ดีและสวยมากเลยเดี๋ยวผมไปรวมร่างเป็นไดโนแทงให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรวมร่างกันเลยนะครับไปทีละตัวนะก็ตอนแรกเป็นตัวไทรเซราทอปนะครับ นี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวหุบปากกันแล้วก็พอเนี่ยปลดล็อกตรงนี้นะ ให้มันดันเข้าไปได้ นี่เรากดลงไปคอมันจะย่นเข้าไปได้แล้วก็ขาเนี่ยที่บอกว่าเป็นกิมมิคใช่ไหมก็ทำเหมือนเดิมนะครับพับเก็บเนาะ ถ้าดูข้างล่างเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่ามันจะเห็น เราก็แค่พับอย่างนี้ แล้วก็หมุนนะเอาล้อออกมา นี่นะครับเท่านี้ก็ได้ละแล้วก็จริงๆต้องกางขานะ ดึงนี้ออกมาเลย เพราะว่ามันจะเป็นสล็อตสำหรับให้ตัว ทีเล็กใส่นะครับ แล้วก็ระวังนิดนึงเพราะว่า ตัวไอเนี่ยมันคือล็อกตรงเนี้ยนะมันคือล็อกอันเดียวกับตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะดึงออกมาต้องกางขาก่อนแล้วเวลาจะประกบใส่เกาะเข้าไปให้มันแน่นก็ค่อยแบบ นี่ล็อกคืน แค่นี้มันก็จะแน่นละเอาไม่ออก ก็อย่าลืมกางขาก่อนนะครับ นี่เตรียมไว้แค่นี้ก่อนนะนี่เป็นแบบขา ซ้ายนะต่อมาน้องเสือเขี้ยวดาบนะครับตัว Sabertooth Tiger นะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยเอาฟันเนี่ยขึ้นไปก่อนเนาะเอาฟันเนี่ยขึ้นไปก่อนจับ2อันมันจะง่ายกว่านะเพราะว่ามันจอยมันเป็นคานเดียวกันจะได้มีแรงส่งแล้วก็มันอ้าปากได้ใช่ไหมนี่หุบปากแล้วก็ ดันอันนี้ขึ้นนะครับดันตรงคอนี้ขึ้น โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ ขาเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆจอยมันจะทำเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเก็บอ่ะมันสามารถโยกอย่างนี้ได้ทุกคนถ้าจะเป็นล้ออ่ะ เราก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราจะไม่ได้เป็นล้อเนี่ยเราก็แค่โยกให้ล้อให้มันมาอยู่ในร่องตรงนี้นะอันนี้เราจะทำเป็นรถถังใช่ไหมก็ต้องเป็นล้อ พับเสือขึ้นไป นี่ก็จะได้อย่างนี้ ขาหลังก็ไม่มีอะไรมากขาหลังเนี่ยต้องดึงไอ้นี่ออกมานะครับมันจะมีล้อข้างในใช่ไหมเราก็แค่บิด นี่ได้แล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กางล้อออกมาหมุนปึ๊บไอ้ล้อเนี่ยผมแนะนำนะว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องไปดึงเข้าดึงออกคือเอาออกมันง่ายเว้ยแต่ว่าตอนดึงออกมามันยากแล้วล้อมันจะถลอกของผมมาโดนไปแล้วแผลหนึ่งนี่ เศร้าเลย ต้องไปหาอะไรดำๆมาแต้ม แล้วเก็บก็คือนี่ตรงนี้มันจะพับมันจะสบกันพอดีนะแล้วก็ ปึ๊บ ให้ขาเนี่ยมันร่องมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะผมให้ดูก่อนนี่มันจะมีเดือยตรงนี้เนี่ยตรงจุกๆกลมๆกับเดือยอันนี้เห็นไหมในกล้องอาจจะไม่ชัดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราจะกางขาก็อย่าเพิ่งให้แบบรีบให้มันล็อกนี้ใช่ไหมมันก็จะดึงไม่ได้ก็กางไว้นิดนึงดึงนี้ออกมาก่อน ข้างอีกข้างนึงทำเหมือนกันเลย ผมต้องไปหาดำๆมาแต้มนะเพราะว่าผมทำถลอกไปแล้วไม่สวย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้คิดจะขาดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร ใครจะซื้อต่อก็ดูดีๆด้วยนะมันจะมีแบบ รอยอะไรพวกเนี้ยถ้าจะมีใครซื้อต่อมือสองอะไรเงี้ยดูด้วยนะ อ่ะนี้ก็เหมือนกันครับทำเป็นขาไว้ ต่อมานะครับทีเล็กนะครับทีเล็กเนี่ยไม่ยากเดี๋ยวผมทำสุดท้ายเอาเป็นตัวแมมมอสก่อนแล้วกันแมมมอสเนี่ยค่อนข้างซับซ้อน นะเดี๋ยวผมให้ดู ทีละขั้นตอนก็คือเอาหัวออกมาก่อนนะครับมันเป็นจอยอย่างนี้ดึงออกมาได้เลยเนาะแล้วก็ มันจะมีไอเนี่ยจุด2อันเราเอามือดันเข้าไป มันก็จะแยกได้อย่างนี้นะแล้วก็ขาข้างหลังเนี่ยตบเข้ามาหางก็คืองอดันลงเนาะ ตัวไหล่เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีสลักทุกคนไว้ล็อกเราดึงขึ้นก่อนเปิดไหล่ให้มันเพื่อที่จะดึงออกไปแล้วค่อยแบบล็อกขึ้นมาคืนเท่านี้ก็จะดันเข้าไม่ได้ละแล้วก็ดึงกอไหล่ขึ้น เห็นไหมครับว่ามือเริ่มโผล่ มือโผล่เนี่ยดึงมือออกมาก่อน แล้วก็ดึงอย่างนี้ ตรงนี้เปิดอันนี้ออก หักเท้าขึ้นไป ดันลงมานะครับแล้วก็พับเก็บ อันนี้ใช่ไหมแล้วก็หมุนแล้วก็หมุนอย่างนี้ ให้แขนมันเข้ามาข้างใน ครับ แล้วก็อันนี้ ดึงสลักขึ้น โอเคนี่เราก็จะได้แขนข้างนึงแล้วเห็นไหม อ๋อลืมมือต้องดันกลับเข้าไปด้วยนี่แล้วก็เราจะได้มือละข้างหนึ่ง ฝั่งนี้เหมือนกัน ก็คือดึงอันนี้ก่อน ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ดึงแขนออกมาดึงสลักลง กลางอันนี้ออก แขนเนี่ยยืดอย่างนี้เลยก็ได้นะจะได้ง่ายๆดันมือเข้าไปก่อนเดี๋ยวลืมเหมือนเมื่อกี้ นะครับกางอันนี้ออกนะครับเพื่อจะเก็บเท้าเท้าเนี่ยดันขึ้นเนาะจะได้เป็นแบบเป็น เกาะไหล่เอ้ยเป็นเกาะข้อศอกนะเป็นแง่งงอข้อศอก ดันนี้ลงไปแล้วก็ นี่ปิดแล้วง่าย ปึ๊บหมุนอันนี้ ดันนี้ลงไปต่อนี้ ปึ๊บ แล้วก็สลักอันเดิมดึงขึ้น ครับจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยต่างเลยจะดึงขึ้นไม่ดึงก็ได้แต่ถ้าตามสูงก็คืออย่างนี้นี่เราก็จะได้แขนละของตัวนี้นะ ไดจูจินหรือว่า Dino Megazord นะครับหรือไดโนแท้งนะ อะไรก็ตามแต่ หักมาอย่างนี้เลยก็ได้เพราะว่าตอนไดโนแท้งอ่ะเราจะให้มันถือปืนใช่ไหม มือก็คือกางมาได้เลยนะมือเนี่ยเขาทำมาดีนะ รีวิวมือไปเลยกันนี่มือเนี่ยก็คือทำมาแบบ ขยับได้ทุกนิ้วนะค่อนข้างดีนะครับนี่ นะทำยังไงก็ได้ ดีหมดนะ ไปต่อกันที่ไทแรนโนซอรัสเลยครับไทแรนโนซอรัสเนี่ยไม่มีอะไรเนาะก็คือ อันเนี้ยมันจะมีนิดนึงลูกเล่นของไทแรนโนซอรัสเนี่ยจะเห็นว่าตัวต้นขาเนี่ยมันอวบๆใช่ไหมถ้าเกิดเราแบบดัดขึ้นมาเลยตรงๆอ่ะ มันก็จะกางเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องกดเนี่ยตรงนี้มันกดได้ เรากดขึ้นไปเราก็สามารถดึงมันออกมาได้อย่างนี้นี่เป็นไง นี่อันนี้ก็กดแล้วก็ดึงออกมาเหมือนกันกับอีกเหมือนอีกข้างใช่ไหมครับนี่จะเห็นไหมว่าขามันตรงแล้ว นี่ขามันจะตรงแล้ว มือเนี่ยก็คือพับเก็บนะครับหมุนเข้าไปเนาะ จริงๆถ้าเกิดใครแบบไม่อยากแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์อะแล้วมาทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอะมันก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเขาจัด position มาแบบรวมร่างเลยแต่แบบอยากกิมมิคแบบอยากแปลงร่างเป็นแบบแยกร่างก่อนอะมันก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้แหละมันก็จะวุ่นวายนิดนึง นะครับ ขานี้ก็คืออย่างนี้นะให้แบบมันงุ้มลงนี้ ของทีเล็กอ่ะขามันต้องให้แบบอยู่ตำแหน่งแบบประมาณนี้เลยนะก็คือ มันค่อนข้างยากอ่ะผมจะไกด์ประมาณอันนี้มันจะตรงๆแล้วกันเนาะแล้วก็ตรงนี้มันจะแบบเป็นระนาบนะครับ สองข้างเนี่ยต้องทำเหมือนกันนะคือมันยากเพราะว่าถ้าเกิด มันไม่ลงล็อกอ่ะมันจะรวมร่างไม่ได้เลยเว้ย นี่ แล้วก็ลืมหางหางก็คือจะยืดออกก็ได้เนาะให้มันเป็นแบบเหมือนเดิม นี่มันจะได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดเข้าไปอันนี้ล็อกนี่ก็ได้แล้วขาข้างหนึ่งนะครับขาของ Sabertooth Tiger นะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นของไทรเซราทอปนะ ทำเหมือนเดิมเลย ถ้าได้ขาข้างนะอีกข้างนึงมันจะไม่ยากผมว่าอันนี้คือขั้นตอนยากสุดของการรวมร่างแล้วนี่ ดันเข้าไปเนี่ยง่ายเลยเห็นไหมแล้วก็เหมือนเดิมนะกิฟตรงนี้มีกิฟ เราใส่ให้มันเข้าพอดี ข้างนี้ก็เหมือนกันก็ได้แหละเป็นไทรเซราทอปแล้วก็เรียบร้อยได้ มาครึ่งตัวไดโนแทง ต่อไปแขน ก็คือเอามาใส่นะครับข้างหลังมันจะมีเดือยใช่ไหมเราก็นี่เดือยชนกันนี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็จะมีรูเนาะแขนเนี่ยเอาหลบๆนิดนึงเพราะว่าเราต้องเอาไอ้นี่เข้าไป นี่เป็น butterfly joint มันก็จะขยับได้นี่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันจะไม่ค่อยแน่นนะผมบอกไว้ก่อนเลย เนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันจะกางง่ายมาก มันล็อกกริปได้แต่ว่ามันจะไม่ได้แน่นมากนะ ก็ระวังระวังหน่อย โอเคแล้วก็ ตัวหัวแมมมอสเนาะดึงสลักตรงนี้ลงมานะครับข้างล่างจะมีสลักหัวแมมมอสก็คือดึงสลักตรงนี้ลงมาเนาะข้างล่างจะมีสลักแล้วก็ตัวแมมมอสเนี่ยอันนี้ก็จะมีตรงนี้ดึงลงมา โอเคใส่เข้าไป เรียบร้อยปืนดึงขึ้นมาโชว์หน่อย เอาหัวใส่ทีหลังก็ได้ครับมันไม่ค่อยแน่นเนาะจริงๆแล้วโอเคนี่ก็จะได้ไดโนแทงแล้วครับแบบมาเตรียมพร้อมใช่ไหมจริงๆอ่ะปืนเนี่ยมันให้มาแยกนะถ้าในซีรีส์อ่ะปืนเนี่ยมันจะติดมากับเป็นขาของไอตัวนกนะตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันน่าเสียดายเนาะก็นกเนี่ยเอามาต่ออย่างนี้นะ ตรงหางเนี่ยกระดาษเนี่ยมันจะมีนะผมแนะนำนะว่าคุณเอาอันนี้ออกก่อน คุณเอาตัวปีกอ่ะกับตัวเกาะ ตัวปีกกับตัวดาบอ่ะออกไปก่อนเลยเพราะว่า มันยากมันใส่ยากมากนะครับ พอมันได้แค่นี้ใช่ไหมเราเอามาใส่อย่างเงี้ยมันจะง่ายเพราะว่ามันจะเป็นจอยตรงนี้เราก็แค่เล็ง ใช่ไหมได้แล้วนี่นกก็เป็นอย่างนี้นะ พอหมุนได้ปากนี่น่าจะอ้าไม่ได้ในหัวอันขยับได้ใช่ไหม แล้วก็ปีกเนี่ยก็คือโหแหลม ปีกก็คือเนี่ยเอามาใส่เหมือนเดิมครับติดตรงนี้ นี่เท่านี้ก็จะได้ใช่ไหมมันคุณว่าแบบเป็นไดโนแทงละก็ประมาณนี้ นะก็อย่างที่บอกนะเราจะเหลือแค่ตัว หัวแมมมอสตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็เอาเดือยออกมาเราก็แค่วางเข้าไปมันก็จะได้อย่างนี้ ปากก็คืออ้าได้เราก็ปืนไดโนเสาร์ออกมาครับนี่เท่านี้ก็จะเป็นไดโนแทงที่แบบสมบูรณ์นะปืนมาถือนะครับปืนเนี่ยมือเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีให้ข้อต่อทุกข้อก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ได้จำเป็นว่าแบบมันต้องใช้ขนาดนั้นนะครับ เราก็ เพราะว่ามันมีเดือยตรงนี้ให้เอานี้เสียบเข้าไปเอาปืนเสียบเข้าไปเนาะแล้วก็นี่กำปึ๊บเรียบร้อยเราก็จะได้ไดโนแทงแล้วนะครับสมบูรณ์แบบนะตัวนี้ก็นี่นะครับไดโนแทงนะครับหลังจากรวมร่างก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ ดีไซน์เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าค่อนข้างสวยแล้วก็ชอบนะค่อนข้างตรงกับ คอนเซปต์ของ Dino Megazord นะแล้วก็ตัวนกเนี่ยพอใส่ปีกขึ้นมาเนี่ยอลังการขึ้นเยอะมากนะครับดีจริงๆแต่ว่า ผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวนะในเนี่ย ก็จะมีเรื่องปืนนะที่รู้สึกว่ามันพอมันเป็นถือผมว่ามันไม่เท่เว้ยทุกคนแล้วก็ ถ้ามันเป็นแบบเป็นติดมากับมือเหมือนในต้นฉบับอะเหมือนในซีรีส์ผมว่านั้นจะสวยนะอันนี้มันเหมือนแบบ มันถืออะเนาะแล้วก็มันก็เลยแปลกๆนะครับแต่ว่า ถามว่ามันก็ได้มันก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะบวกลบนะว่า อยากได้ก็คือตรงเขาไทรเซราทอปส์เนาะเขาเนี่ย มันจะยิงออกมาได้ใช่ไหมแล้วก็มีโซ่ไปล่ามศัตรูนะครับ ก็ไดโนแทงก็จะประมาณนี้นะ detail รายละเอียดเนี่ยผมไม่ได้รีวิวไปในตอนแรกใช่ไหม ก็จะให้ดูว่าเขาลง detail รายละเอียดมาค่อนข้างดีนะครับ สีอย่างเงี้ยทำมาสวยเลยนะตอนแรกผมไม่ชอบสีแดงผมรู้สึกว่าแดงมันแบบไม่แดงอ่ะมันออกเลือดหมูไปนิดนึงแต่ว่า พอมาจับๆเนี่ยเหมือนทุกส่วนเนี่ยมันจะปรับมันจะลดความสดลงแล้วมันจะปรับแบบความเข้มขึ้นนะครับอย่างตัวเหลืองเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหลืองแบบ มันจะไม่เหลืองแบบเหลืองเหลืองแบบสดใสอ่ะมันจะเหลืองเหมือนแบบมีแบบ ความเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ ตัวอื่นๆเนี่ย detail รายละเอียดมันได้ดีนะอาจในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะ ลองขยับไปให้ดูนะครับอย่างเช่นตัวของ ไอเนี่ยที่มันเป็นแผงหลังอ่ะของตัวไทรเซราทอปส์เนี่ยอันนี้เขาก็ทำเหมือนแบบเป็นตะข่ายนะ ของเซเบอร์ทูนก็มีนะ ก็คือสวยนะครับ detail รายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็เท่นะดูอย่างตัวของหมวกทีเล็กอ่ะ ใช่ไหมอันนี้ก็ออกมาได้ดีนะหางเนี่ยทำมาได้ดีเลยลองเจาะถ่ายให้ดูเนี่ยเป็นไง สวยเนาะดาบก็คือดีนะครับ ตัวของกระโปรงนะ โดยรวมเนี่ยรายละเอียดเนี่ยจัดเต็มนะครับค่อนข้างดีปืนอย่างเงี้ยก็ ดูสวยเลยของหางเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบเป็นลายปืนใช่ไหมมีริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า detail รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดี มาครับมาทำไดจูจินกันไดจูจินเนี่ยก็ไม่ยากเลยเนาะเอาหัวนี้ออกก่อนแล้วก็มือเนี่ยผมขอแอบเอา ปืนออกก่อนนะครับมันไม่เท่ <laughs> ขาเอาเนี่ยพับลงนะครับปืนพับลงนะแล้วก็ เอานกออกมาครับแล้วก็พอเอานกออกมาเนาะเอาหัวแมมมอสออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะให้มันลุกขึ้นยืนนะครับเพราะว่าถ้าในซีรีส์เนี่ยคือเขาจะลุกขึ้นยืนใช่ไหมล่ะไดจูจินอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะลุกขึ้นมาได้แบบนี้ ขาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นส้นเท้านะครับ เราต้องยืดนี้ออกก่อนผมลืมนะ ไม่งั้นจะยืนไม่ได้ ประมาณนี้ ขาเนี่ยก็คือตรงนี้เราต้องดันเก็บเข้าไปนะครับสองข้างนี่ให้มันเป็นทรงนี้นี่ขาสีเหลืองก็จะได้เป็นอย่างนี้นะพอดันขึ้นมาเราก็ต้องเหมือนมันเป็นส้นเท้าอะครับ ตรงนี้เราต้องดันให้มันเก็บอย่างนี้ ส่วนอันนี้เนี่ย เมื่อกี้ตอนแรกเราทำเป็นไดโนแทงใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเลื่อนขึ้นไป ให้มันเก็บ ให้มันเป็นจอย นี่ มันจะได้ไปแบบเนี้ยพอดีกับตรงนี้ อันนี้เอาขึ้นไปเลย มันจะได้อย่างนี้พอดีนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะก็คือฟึบ นี่มันขึ้นมาอย่างนี้ แขนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเราประกอบไปตอนไดโนแทงแล้วอันนี้ก็ง่าย ตัวหัวเนี่ยมันก็ต้องพับเก็บนะครับ หน้าอกเนี่ยก็เปิดได้นะ เปิดออกมาเลย แล้วก็ หัวเนี่ยดึงลงนะครับ งอ เนี่ยหัวไดจูจินเนี่ยมันจะติดตรงนี้ใช่ไหม เราก็คือแบบต้องดึงขึ้นมานะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้ว หัวทีเล็กเนี่ย นี่ต้องให้มันแบบพอดีนะ มันจะปิดได้นะครับ แล้วก็นี่ผมลืมต้องดึงอันนี้มาก่อน นี่มันจะพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงจะ นี่มันจะอย่างนี้พอดีนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเนาะ ของไดจูจินนะครับ พอได้หัวมาเนี่ย ต่อไปก็เราจะมาติดปีกกัน ก็คือตัวนกเนี่ยจะได้ใช้แล้ว ก่อนอื่นเลยนะ เอาต้องแยกชิ้นส่วนก่อนนะครับ ตัวนี้ แผงหน้าอกนะครับ แล้วก็ตัวปีกนะ ตัวหน้าอกไม่มีอะไรมาก ก็คือเป็นอย่างนี้เข้าไปเลย ใส่เข้าไป มันจะมีเนี่ยกิฟตรงเนี้ย ถ้าจำได้ของแมมมอสนะ อย่างที่บอกนะว่าตรงเนี้ยแมมมอสอ่ะมันไม่ค่อยแน่น ผมไม่รู้เป็นเฉพาะของผมหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นของทุกคนนะ ไอตัวเนี้ยมันก็จะมาช่วยล็อกทุกคน นี่ เป็นไง แค่นี้ก็เท่แล้วนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเพิ่มเลย แค่นี้ก็แบบโอ้โห ดูดีที่สุดเลยเว้ยแก ชิ้นเอวก็จะมาใส่อย่างนี้นะที่เอว มันจะมีเดือยตรงนี้กับอันนี้นะครับ เราก็แค่ ใส่เข้าไปนี่ก็จะได้แล้วนะ โอ้โห แค่นี้ก็ดูดีแล้วนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยแล้วก็นกเนี่ยจะมาใส่ข้างหลังนี้นะครับ มันจะมีเดือยอยู่ข้างใต้ขานี่นะ 2 รู นกก็จะมีเดือยอันนี้ นี่ อันนี้นะ นี่เราก็จะใส่เข้าไป นี่ก็จะได้ปีกแล้วสองข้างนะครับ สวยมาก นะ ทีนี้ต่อมาเหลือปืนใช่ไหมปืนเนี่ยเขาก็ทำมาเหน็บได้ทุกคน นี่ก็คือเอาปืนเนี่ยใส่เข้าไปในร่องรูนี้ แต่ว่าเราต้องดึงสลักอันนี้ขึ้นไปก่อน นี่เราก็ดึงสลักขึ้นไปสองข้างนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาปืนเนี่ยมาต่อไปเลย ต่อเข้าไปแล้วก็ดึงลงใช่ไหมมันก็จะอยู่ละใส่เข้าไปดึงลงนะครับ นี่ก็จะได้ปืนเหน็บหลังสองข้างนะครับ นี่ โอ้ดูดีนะ ผมว่าใช้ได้ สุดท้ายนะครับไดจูจินเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติใครไม่ได้แปลงร่างแบบนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า มันผิด เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพอรวมร่างเสร็จแล้วเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน มันถึงจะกางเขา ถ้าใครกางเขาก่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่าผิด นะครับ นี่เรียบร้อย เราก็ จะได้ไดจูจินแล้วนะครับ ก็นี่นะครับไดจูจินนะครับ หรือว่า Dino Megazord นะครับของ Flame Toys นะครับ ก็ รวมร่างเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ครับ สวยดีนะ ดีไซน์อะไรออกมาค่อนข้างดีหมดเลย แต่ว่าจริงๆอะถ้าไม่มีคู่มือผมว่าแอบประกอบยากไปนิดนึงเพราะเขาเหมือนเน้น detail รายละเอียดใช่ไหม แล้วก็ตอนแรกอะผมมีปัญหากับตัวเกาะเว้ยว่าแบบผมติดไอ้นี่ไม่ได้ แล้วพอกว่าจะใส่ได้ก็เพิ่งรู้ว่าจอยตรงเนี้ยมันหมุนได้ มันก็ต้องแบบหมุนให้มันเข้ารูปอะซึ่งมันยาก detail รายละเอียดเนี่ยไม่ติดใจเลยครับทำมานะโอ้โหสวยมากนะครับ จุดขยับเนี่ยดีแต่ว่าพอมันเป็นงานแบบราคาสูงขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้กล้าบิดเยอะมากอะไรนะ แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้อยู่แล้วแหละ จุดที่จะรู้สึกขัดใจเนี่ยก็ของผมก็จะมีเรื่องแบบว่าปืนแล้วกันยังเป็นปืนที่รู้สึกว่ามันไม่สามารถเอามาเป็นตัวไดโนแทงที่มันเป็นปืนจริงๆได้ แต่ว่ามันสามารถหยิบออกมาแบบใส่แล้วเป็นซามูไรแบบเป็นปืนคู่อย่างนี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่จัดให้ดูแล้วกันนะ ถ้า detail ละเอียดเนี่ยอย่างที่บอกเราลงสีออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ จุดขยับเนี่ย ครบดีนะครับ ปีกเนี่ยหุบได้อะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ redesign ออกมาเนี่ยไดจูจินเนี่ยมันเป็นหุ่นที่เท่อยู่แล้ว เขาทำมาใหม่เนี่ย หน้าตาอะไรเงี้ยโอเค ส่วนที่ผมชอบเลยก็คือการเก็บ detail ข้างหลังที่มันแบบเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังเป็นหางไล่ลงไป อันเนี้ยสวยมากนะครับ หน้าเนี่ยยังมีความเป็นแบบ ไดจูจินที่แบบว่ามันแบบ redesign มาแล้วมันสวยนะ อันเนี้ยชมเลยไหล่เนี่ยของไดจูจินเก่าผมก็ชอบ อันเนี้ยทำออกมาได้ดีนะครับ detail ละเอียดลงสีมาดีหมดเลย ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นตัวดราก้อนซีซ่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะว่าชอบไม่ชอบหรือว่าอะไรยังไง อย่างผมมันรู้สึกว่าโล่มัมมอสเนี่ยมันเล็กไปเกือบเป็นสนับมือแล้ว ก็เลยแบบรู้สึกว่า redesign ทั้งทีอยากได้โล่ใหญ่กว่านี้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าให้มันเป็น หมายถึงว่าแบบไม่ต้องเป็นชิ้นส่วนก็ได้แบบทำเป็น part เสริมเอฟเฟกต์มาก็ได้ว่าแบบ เป็นแบบมีกลางอะไรอย่างเงี้ยออกมา เพราะว่าตัวเนี้ยเห็นแล้วผมก็ยังไปนึกถึง ไอ้บอสของ Elden Ring อยู่ดีอะที่มันเป็นอะไรวะนักรบพิมพ์หลอมอะดีไซน์เหมือนกันเลย แต่ว่านักรบพิมพ์หลอมอะโล่มันใหญ่แล้วมันก็โล่มันก็เท่เดี๋ยวผมติดรูปไว้ให้ข้างๆแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือมันมีงาน KO ใช่ไหมของค่ายจีนนะครับ ตัวนั้นผมลังเลอยู่ว่าผมอยากจะลองกดมาดีไหมเพื่อแบบ เอามารีวิวคู่กับตัวนี้นะ อยากลองจับดูว่าของ KO เนี่ยหรือของเขาเรียกก็ของก๊อปแหละนะครับ เขาไปเอาแม่แบบมาแล้วมาทำซ้ำเนี่ยคุณภาพมันจะได้ประมาณไหน แต่คิดว่าคงได้ไม่เท่าหรอก แต่ราคามันน่าสนใจมากเลยนะ มันแบบ1 ใน 4อ่ะ ไอตัวนี้แบบแพงกว่าไอตัว ซื้อตัวก๊อปเนี่ยได้4กล่องใช่ไหมซื้อไอ้นี่ได้กล่องเดียว ก็น่าสนใจอยู่เอามาลองว่าคุณภาพอะไรเป็นยังไง เพราะว่าเอาจริงๆอย่างตัวเนี้ยผม ได้มาเนี่ยราคามันเท่ากับไอตัว SOC ที่มันเป็นไดจูจินกับดราก้อนซีซ่ากล่องคู่เลยนะ เดี๋ยวผมแนบรูปให้ดูไอตัวนั้น ก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะซื้อตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะไปซื้อ SOC อาจจะคุ้มกว่า เพราะว่าตัว SOC เนี่ยมัน ค่อนข้างจะตรงต้นฉบับมากกว่านะสำหรับใครที่อยากเก็บแบบคลาสสิกนะครับ ก็ลองไปชั่งใจกันดู ตัวนี้ก็ดีไซน์อะไรก็ดีครับ แบบจะขยับก็ดีเงยได้อะไรได้อย่างเงี้ยเขาก็คิดมาละหางเนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาก็ทำให้มาแบบมันสามารถมาค้ำได้นะ ถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยเห็นไหมหมุนเมื่อกี้จะรู้เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันแอ่นเยอะไปนะมันเงยเยอะไป แต่ว่ามันก็ไม่ล้มเพราะว่ามีหางมาค้ำจริงๆมันจัดได้เยอะถ้าคนอยากได้เงยใช่ไหมคุณก็อ่ะงอข้อเท้ามานิดนึงก็ได้อ่ะทีนี้ก็หางไม่ได้ใช้ค้ำละ position ก็จะสวยขึ้นนะครับ ผมว่าจัดถ่ายรูปจัดผ้าอะไรเงี้ยตัวเนี้ยดีเลยนะ ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นดราก้อนซีซ่ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ใครชอบไม่ชอบอะไรหรือว่ามีแล้วอยากรีวิวอยากแชร์ความเห็นก็พิมพ์ลงมาข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ